ตรงนี้คือถนนราชดำเนินนะครับอนาคตเราก็จะมีรถไฟฟ้านะครับสายสี ม่วงหรือเปล่าครับตรงนี้ที่ไปราชบูรณะครับดูสิ ตรงนั้นก็เกตก่อสร้างนะแต่ก็ตกแต่งให้สวยเลยล่ะคือแบบไม่เหมือน เขาเรียกว่าไม่เหมือนที่ก่อสร้างเหมือนอะเหมือนเป็นบรมราชวังอยู่กลางถนนเลย ไกลถ่ายรูปก็สวยนะตรงนี้ก็คือถนนราชดำเนินนะครับก่อนถึง อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญใช่ไหมใช่เนี่ยแหละ เขาจะสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนะซึ่งเป็นเขตก่อสร้างนะตรงนี้นะใครที่เดินทางมานะครับตั้งแต่โบเบ้จนถึง สนามหลวงนะครับผมก็จะมีการเบี่ยงจราจรในเพื่อเป็นพื้นที่ก่อสร้างนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เดินทางมาโซนนี้ก็ วันไหนที่มีการเดินทางเยอะๆอาจจะทำให้รถติดได้นะครับผม เนี่ยครับผม เป็นแบบนี้แหละครับผม เนี่ย ยาวเลยตรงนู้นด้วยครับผม ซึ่งรถไฟฟ้าสายนี้นะครับ จะมาจากเตาปูนนะครับผมสายสีม่วงนั่นเองนะครับผมและก็ไปราชบูรณะซึ่งจะ บรรจบกับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินที่สถานีสามยอดนะครับผม เนี่ยไปทางนี้แหละอีกไม่ไกลก็ถึงสถานีสามยอดแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะครับผมวันที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยผมดูสิ โอ้โห ซึ่งการก่อสร้างก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมอีกไม่นานเราก็คงจะได้ใช้รถไฟฟ้าสายนี้กันเนาะ ซึ่งก็ก่อสร้างกันทุกวันเนาะไม่หยุดพักผ่อนกันเลยล่ะ ซึ่งยากนะครับการสร้างใต้ดินเนี่ยครับผมซึ่งรถไฟฟ้าสายนี้ก็ไม่ได้ผ่านใต้บรมราชวังนะแต่ก็ไปตามถนนนี่แหละ ก็ไปจนถึงสถานีสาม ยอดนั่นเองดูสิครับนั่นแผงเสาเข็มนะที่เป็นกำแพงสร้างอาคารข้างล่างใต้ดินนะใหญ่โตมโหฬารเลยแล้วครับผม เนี่ยครับ ซึ่งการสร้างใต้ดินยากนะครับผมซึ่งบางที่ใต้ดินก็ยังมีห้างด้วยนะตรงที่สถานีนะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าเมื่อแล้วเสร็จแล้วสถานีเขาจะสวยหรูกันแค่ไหนนะ เนี่ย ตรงนี้น่าจะมีสถานีตรงไหนก็ไม่รู้นะต้องรอดูเวลาแล้วเสร็จนะว่าสถานีตรงนี้จะเป็นสถานีผ่านฟ้าตรงที่ท่าเรือหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนนะครับผม เนี่ย ดูสิ เขากำลังยกลงใต้ดินนะ โอ้โหทำงานร้อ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 นนะผม ถ้าฝนตกก็อีกเป็นอากาศหนึ่งครับผม เอ๊ะหรือว่าตรงนี้จะเป็นสถานีหรือเปล่า เกตก่อสร้างห้ามเข้าหรือเปล่าครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสถานีหรือเปล่าสถานีอนุสาวรีย์ รัฐธรรมนูญหรือเปล่า เนี่ยครับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับผม แน่แล้วเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวคงจะได้ใช้บริการกันเนาะ ประชาชนเราแบบเดินทางสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยรถไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย